เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแอปเรียน <laughs> แอป REALITY กันนะครับ จะว่ามาเล่นดีไหม จะว่ามาป่วนได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ มาดูกันก่อน ผมอาจจะตัดบ่อยนะครับ เพราะว่าเน็ตช้าไปนิดนึง อ่า คนผมทองนี่น่าสนใจนะครับ แป๊บนึงนะ มาเริ่มที่คำถามแรกเลยครับ ปลาอะไรอยู่ในน้ำ เอ๊ะทำไม ทำไมเขาเงียบจังเลยครับ เงียบจริงนะ ไม่พูดอะไรเลยนะ หรือว่าผมค้างวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ เอาจริงดิ มีใครอยู่ อยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ เฮียโอ้โอ้โห น้องน่าจะเป็นหุ่นนะฮะเอาโอเคครับหนีดีกว่า มาดูนะครับว่า จะเป็นใครดี เอออันนี้ดีไหมนะ อันนี้แหละ เปลี่ยนครับคุณผู้ชม เปลี่ยนทำไมน้องเขาเงียบผมไม่เข้าใจนะ เอานี่ดีกว่า มา
มาใหม่นะคะ
โอเคครับ เตรียมกันเลยเฮ้ยเออ
แอบไม่เรียนนิกชั่วโอ้ย
เอ้ย
ไม่เรียนได้ยังไงเนี่ย
ปลา
สวัสดีค่ะคุณหลับยัง
อะไร อยู่ในน้ำ
สวัสดีค่ะแอบไม่เรียนเหรอ
คำถามปัญญาอ่อน
สวัสดีค่ะพิมพ์เอานะพิมพ์เอา
เอาน้องไม่อ่าน
ปลาอะไรอยู่ในน้ำ
เจ็บไว้
ปลาวาฬเหรอ
เจ็บไว้ครับเจ็บไว้
ปลาโลมาเหรอ
ปลาที่บอก
อ๋อเปล่า
ว่า
คาบนี้แม่
เธอ
เปล่าครับคาบนี้คงไม่ว่างไม่ต้องเรียน
ไง โดนแล้วครับโดนถือผัวเขาตืบแน่ตายว่าแล้วลงมาแล้ว
อ๋อ
ไปอ่านด้วยกูหนีก่อนโอ้ลงไปแล้วเกือบเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนไม่มีใครค่อนข้างอันนั้นกับผมเลยนะมาลองคนนี้อ่ะลองคนนี้ดูเอาจริงแล้วเอาละครับมาเลยต้นคุณตอบผมบ้างอ่ะเอาจริงอ่ะผมคุยมาตั้งหลายคนอ่ะไม่ตอบผมเลยเนี่ยอ่ะเอาเลย ปลาอะไรอยู่ในน้ำ
อ่าบ้านไหนดีนะเอาบ้านนี้แล้วกันบ้านใหม่
เอ้า
ไม่ใช่บ้านใหม่ปะวะยังไม่ใช่บ้านใหม่หรอก บ้านเก่าแหละ
ผมที่เป็นตัวประกอบ
อืม
ประกอบฉาก
ผมเปิดดู
โอ้โห
ปลาอะไรอยู่ในน้ำก็คือปลาไงคะ
โอเคครับผม ว่า
ใช่ไหม
ที่ บอก
อืม
ว่า รัก
ปลาอะไรอยู่ในน้ำ
รักเธอ
ปลาอะไรอยู่ในน้ำก็ปลาไง
ไง
ก็ก็ปลาไง
เออไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอืม
นางเงือก
งั้นก็เฉยๆนะก็ก็เฉยๆก็
ไหนอ่ะ
นางเงือกหรือเปล่า
เอ้า
ก็จัดก็จะตั้ง
เฮ้ยอ่านดิครับโอ้เขาก็อ่าน อ่านไม่ใช่
อ่าปลาปลา
อืม เดี๋ยวสิ คำตอบไง
แล้ว
ปาที่บอกว่ารักเธอไง
ส่วนปลาที่อยู่มันบอกก็คือปลายุทธนะครับท่านผู้ชม
ตายแล้ว บินตั้งแต่คลิปแรกแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวสิ
อ๋อ ปลายุทธครับ
ปลาอะไรเอ่ย อยู่ อยู่เจ็ดปีแล้วยังไม่
โอ้โหเสียงเสียงลุง
ถอยครับถอย กูไม่อยู่แล้ว โอ้ ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนครับเปลี่ยน เกือบไปแล้วไม่ร่า โอ้เกือบบินแล้วเฮ้ยอะไรวะโอ้อันนี้ไม่เกี่ยวนี่นี่ เออใครต่อดีนะ ใครต่อดีนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าโอ้คนนี้ดีกว่าผมทอง เหมือนเดิมครับ น้องเขาไม่มีเสียงเหรอ เฮ้ย คนอังกฤษคนอังกฤษ ถอยถอย Oh my gosh เปลี่ยนครับเมื่อกี้ก็เป็นผู้ชายอ่ะเออ ผมไม่ชอบผู้ชายไง ต้องคุยกับผู้หญิง โอ้ my oh gosh ต้องหาคนโอ้ย <laughs> หาโค้งดิหาห้องที่คนน้อยๆนะครับมันถึงอันนั้น อืมสามสิบเอ็ดคนน่าจะได้อยู่จะไป โอ้ กว่าจะหาห้องได้นะครับห้องที่น่าสนใจ เอาแต่ น้องไม่มีเสียงดูสองเป็นอะไรเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับสำหรับการกดไลค์นะคะมั่ว
อืม อืม อืมปลาอยู่ในน้ำเจย เฮ้ย อ๋อ ไม่ท้าเหรอเป็นอะไร เร็วสิ
สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะสวัสดีครับ
แต่
ถ้าต่อเป็นยังไง เอ้า เป็นยังไงอ่ะ เอาละครับ หาจน
ยังว่าเราต้องทำตัวให้ดีด้วย
นิ้วเกือบหัก โอเคต้องมีคนคุยด้วยสักหน่อยแหละ
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา
ปลาอะไรอยู่ในน้ำจ้า ว้าวเกือบตายแล้ว
โอเคมาแล้ว ปลาอะไรอยู่ในน้ำ ปลาทุกชนิดครับ ปลามันก็อยู่ในน้ำกันหมดไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยกเว้นปลาหนึ่งอ่ะอืม
ปลาที่ บอก
<laughs> ยกเว้นปลาหนึ่งอ่ะที่มัน
ว่า รัก เธอ
นั่นแหละเออ
เอ้ยเช่นไง โอ้กดพิมพ์ได้ไปเรียนไทยใหม่ไปกูเนี่ย
ปลาที่บอกว่ารักเธอไง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเลย
คิมิโนโตะ
โอ้ my god อุ้ย อุ้ย
อะไรคือการอยู่ดีๆก็มาเล่นมุกหยอด
อุ้ย อุ้ยผมหล่อไม่เงือบอุ้ย
มันต้องมีแบบ
กูเอาแล้ว
ต้องมี something
กูเอาแล้วปลาแล้วผมหล่อไหมครับ
ผมหล่อไหมครับ หล่อเท่มากๆเลยครับ
โอ้ my gosh เอาเล่นเล่นเลยเล่นเลย
แต่ว่าหล่อไม่เท่าผมหรอก ผมหล่อกว่า
แต่งแต่งไหม
เออ
แต่งไหมครับ แต่งไหม
ผมมันคือคนฮอตสองพันยี่สิบ
ตายแล้ว
เอ้ยยี่สิบเอ็ดดี
เฮ้ยอ่านสิ
แต่งไหมครับ เข้าหอเลยครับ
โอ้
เข้าหอเลย
โอ้ โอ้ ผมไปไม่เป็นเลยครับพี่น้องเอ๋ย อะไรต่อวะ
ตอนเช้าไม่มีอะไรทำก็เลยต้องมาไลฟ์
อะไรต่อวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอ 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 ขอเอ้ยขออีพี่ผิดขอเฟซหน่อย
ออนนะ ทำไมทำไมไม่มีไมออน
หน่อย ครับขอเฟซหน่อยครับ
แป๊บหนึ่ง
พี่
เขาไม่ออนมาแล้วสิบ
ตรงๆอย่างนี้เลย
สิบเอ็ดชั่วโมงโห
ลองอย่างนี้เลย
เข้าเฟซนะครับ เอ่อ
ให้ช่องแปด
เฟซไม่ได้เล่นนะคะมัมหมี่ไม่ให้เล่นทำไมก็ไม่รู้ทำไมมัมหมี่ห่วงวะ ไม่เข้าใจเราก็อายุเยอะแล้วนะเว้ย
ไม่ โอ้ โอ้
แต่แต่ไอจีเล่นครับไอจีเล่นทวิตก็เล่นครับ
ประ
ไลน์ก็มี
ประเด็นคือผมไม่เล่นไง
จะทำไมวะ
ให้ตายสิเนาะ
เฟซมันก็เล่นได้ไม่ใช่เหรอทำไมมัมหมี่ต้องห่วง
อืม
ไม่เข้าใจ
เอ เฟซมีปัญหาหรืออะไรอ่ะ
คุณม่อนดีครับ
เดี๋ยวผมหามุกก่อน
คุณดอกแจ็คดีครับ
มุกอะไรดีวะ ไม่มีมุกก็นะเอาจริง
แอบดูความน่ารัก
เออลองนี่ดู
เฮีย
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
<laughs>
ส่งวะ ส่งอะไร
ชอบ reaction อะเฮีย
ส่งอะไร ลงท้าย ท้ายเอ้ยพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
คือแบบ
ท้าย ด้วย
ไอ้คือชื่อไรอะคือฉันติดมา
ด้วย
ชื่ออะไรแบบ
เอ้ย
เด็ดอะไรเลย
เอ้ยพี่เอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง
เออที่เชื่อถือ
ด้วยการ ครับ
คือแบบ
ส่งอะไรลงท้ายด้วยการครับ
คือเราเพิ่งเริ่มดูไฮคิวไว้เพราะเราดองไว้อยู่ใช่ไหม
<laughs>
ส่งอะไรลงท้ายด้วยการก็ส่งการเนี่ยครับ เป็นมุกที่เหมือนไม่ใช่มุกอะเป็นมุกที่แบบ บอกบอกไปเถอะ คือคือเราดองไฮคิวไว้ว่าเราเราเพิ่งตามมาดูเพราะว่า เราดูอนิเมะอื่นอยู่ไงคือดูให้จบก่อนแล้วค่อยมาดูอันที่ดองไว้อะ
คำว่า สง กรานต์
คือก็เริ่มดูแล้วแบบ
ลง
ไม่ไหวอะ
คำว่าสงกรานต์เป็น เป็นสี
แหมเต้เลยนะ
น้ำ
ตอนตอนนี้เว้ย
เงิน
เฮ้ยเราไม่ได้แข่งตีโฮมรันนะเว้ย
ดำ หรือ
โคตรชอบอ่ะ คุณโอริกามิสวัสดีครับ
ขาว ทอง
แล้วมันก็มีอยู่ตรงหนึ่งอะที่แบบ
ครับ โอ้พี่วิทย์เอ้ยไม่ได้รับ
อ่าเราจำชื่อไม่ได้อะ
ขัด
ยิงงูดิครับ
พี่วิทย์ไม่ได้
จีบค่ะคุณบิเชล
อี
โอ้ย
อีอีตอบผมหน่อยสิ ตอบผมหน่อยสิ
ทำมาสงกรานต์ไม่สีน้ำเงินดำหรือขาวทอง ไม่รู้ครับ
<laughs>
ผมไม่รู้ เราว่าเราเริ่มติดเหน่อแล้วว่ะ คือส่วนตัว
สีดำ
เราเราไม่ได้ดูภาคไทยนะเว้ยเราดูภาคญี่ปุ่นเว้ยแต่ว่าแบบ รู้สึกว่าแบบฉันเสียดายอะหาภาคไทยดูไม่เจอ
ครับ ท่านผู้ชม ก็เท่านี้ครับสิบนาทีแล้ว นาทีน้อยไม่ได้อะไร โอเค สำหรับใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบอยากให้ทำอีกก็เมนบอกได้ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาดูประเด็นนะ ผมเพิ่งทำด้วยคลิปแรก อันก็อันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย จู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 